มาอยู่กับทีมงานของท่อธนทรัพย์ครับ วันนี้เป็นงาน ขุดหินครับขุดหินพี่น้องขุดหินครับ งานหิน ย้อนแสงไปหน่อยครับ วันนี้เจองานหินครับช่วงหน้าฝน วันนี้วิ่งคันเดียวครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของ พายุเข้าครับพี่น้อง ช่วงเดือนกันยา ทีมงานยังไม่กินข้าวเลยครับ เป็นงานเร่งครับพี่น้อง งานเร่งงานด่วน เป็นงานวัดครับ เอาไปปูถนน จะเป็นไทยแล้วครับ KOBECO SK 120ตัวรุ่นประหยัดน้ำมันสูตรสั้น งานดีครับทีมงานนี้ ขุดหินง่ายครับ ไม่เหมือนขุดดินครับ เอาลง5เที่ยวครับ เอาขึ้นใหม่เอาขึ้นอีกทีจะได้กี่เที่ยวครับ คลิปนี้ฝากไว้นี่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ